สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์สายชล Suzuki APY นะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ที่อ่าวคุ้งกระเบนนะคะ ทะเลสวย รถสวยค่ะ วันนี้ลูกค้าอยากได้รถ Swift GLX สีดำ จัดเต็มจัดหนักให้เลยนะคะ แต่งครบชุดแต่งรอบคันค่ะ ชุดแต่งตัวนี้สวยงามเลิศหรูนะคะ กับโปรโมชั่นที่ใครๆก็แตะต้องได้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 9,999 บาท ได้คันนี้ได้เลยไปเลยนะคะสำหรับ Swift GLF ตัวท็อป ตัวนี้มูลค่า 637,000 บาทนะคะ รถสวยธรรมชาติดีบรรยากาศสุดจะบรรยายค่ะ อากาศดีมากลมเย็นทะเลสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเราแถมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ กันรอยจับเปิดประตูนะคะ ของ Swift ของแท้เลย คิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลัง ครีบฉลามค่ะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีพร้อมให้เลย ชุดแต่งตัวนี้พร้อมท่อตรงนี้นะคะ สวยงามเชียว กับ S Sport นะคะ ตัวนี้ชุดแต่งค่ะ แล้วเรามาดูกันภายในว่าเราตกแต่งอะไรเพิ่มให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ อันนี้เลยค่ะ เบาะหนังสีดำได้สีแดงนะคะ ตัดกันสวยงามเลยค่ะ พร้อมด้วยบุข้างผนังนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นหนังให้กับลูกค้าไปเลยพร้อมกันเลยทีเดียว อันนี้นะคะ เรามีนี่เลยที่พักแขนของเรานะคะ แล้วก็มาเลื่อนมาค่ะ เห็นไหมคะ สบายมากเลย เราสามารถเพิ่มขึ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีมาให้ แต่ลูกค้าต้องการจัดเต็มจัดหนักให้เลยนะคะสำหรับใส่สมบัติพัสถานเล็กๆน้อยๆที่เราต้องมีอะค่ะ เอาข้างในนี้เลยนะคะ กว้างนะคะ ใส่ได้เยอะเลยนะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะจะมี cruise control ให้นะคะ สะดวกสบายกับการขับขี่ประหยัดน้ำมันสุดค่ะ วันนี้วิ่งมาจากกรุงเทพนะคะ หมดน้ำมันไปไม่ถึง 3 ขีดเลย ประหยัดสุดๆค่ะ ขับสบายๆอ่ะ นี่เลย scuff plate คิ้วบันไดของเราก็ยังมีจัดเต็มให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ณตอนนี้นะคะก็คือว่าใกล้เวลาที่ลูกค้าจะมารับรถแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจ อยากได้รถรุ่นนี้ ก็สามารถทักแชทเข้ามาได้หรือว่า add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เบอร์หรือโทรเข้ามานะคะ 089-529-5600 นะคะ วันนี้สายชลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือรถ รอบหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ